คลิปนี้เอมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การเดินทางด้วยรถไฟตู้นอนชั้นหนึ่งขบวนที่ แปดสิบสาม กรุงเทพตรังค่ะ
สวัสดีค่ะเอค่ะจากช่องเอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะเดี๋ยวคลิปนี้เอจะมารีวิวการเดินทางกรุงเทพอภิวัตรตรังด้วยขบวนรถไฟ แปดสิบสาม ตู้นอนชั้นหนึ่งค่ะ ตอนนี้เออยู่ที่สถานีรถไฟบางบำรุนะคะ คราวนี้ไม่ได้เดินทางมาคนเดียวมากันถึงห้าคนแต่อีกสี่คนนะคะ จะขึ้นที่ต้นทางเลยคือกรุงเทพอภิวัตรนะคะเดี๋ยว
จองรถไฟทางออนไลน์นะคะ ของเอต้นทางจะเป็นบางบำรุอีกสี่คนจะเป็นต้นทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ เข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็เลือกต้นทางกับปลายทางและวันที่ต้องการ แล้วก็กดค้นหาขบวนเลยค่ะ ขบวนรถไฟที่ไปตรังก็จะขึ้นมาทั้งหมด เราก็กดเลือกที่ขบวนที่ แปดสิบสาม ค่ะ แล้วเราก็เลือกแบบสามอย่างนะคะ ของ เอ นี่เหมาห้องนะคะ ส่วนอีกสี่คนก็จะเป็นเตียงบนและเตียงล่างค่ะ ราคาก็จะไม่เท่ากันนะคะ เราก็ต้องใส่รายละเอียดของผู้โดยสารอีกสี่คนที่เราจองให้มานะคะ ก็มีทั้งชื่อสกุลแล้วก็เลขบัตรประชาชนค่ะ จนครบทั้งสี่คนเลย ก็จะมีให้เลือกที่นั่งนะคะ แล้วก็ชำระเงินให้เรียบร้อย แล้วก็ต้องปริ้นตั๋วออกมาให้นายตั๋วตรวจตอนขึ้นรถไฟนะคะ ต้นทางขบวนที่ แปดสิบสาม คือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ก็ขึ้นไปที่ชั้นของรถไฟทางไกลนะคะ อยู่ตู้สุดท้ายเลยค่ะ ตู้นอนชั้นหนึ่งนะคะ อีกสี่ท่านก็จะไปขึ้นที่สถานีนี้ ส่วน เอ ก็ปาจะมาขึ้นสถานีที่สองค่ะ
ดูบรรยากาศโดยรอบ ของสถานีรถไฟบางบำรุเนาะ มามาเร็วค่ะตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะคะรถไฟก็จะเข้าประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่สอง ออกจากที่กรุงเทพอภิวัตรก็ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ก็ใช้เดินทางจาก ต้นทางมานี้เป็นสถานีที่สอง นะคะ
ขบวนที่ แปดสิบสาม มาแล้วค่ะ เข้าตรงเวลาเป๊ะเลยค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที
มาแล้วค่ะรถไฟขบวนที่แปดสิบสามตู้สุดท้ายเลย
ไปขึ้นมาขบวนแปดสิบสามแล้วค่ะอยู่ท้ายสุดเลยนะคะมีห้องน้ำห้องน้ำที่ล็อกอยู่เนาะเมื่อกี้ขึ้นมาแล้วมีเจ้าหน้าที่ช่วยเข็นห้องน้ำมีอยู่สองห้องเนาะตรงนี้ แล้วนี้นะคะอันนี้คือแก๊งเอเดินทางค่ะ
เจ๊เอ๋สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชม
เอจองห้องให้พี่หนุ่มกับน้องบีเลขที่หนึ่งและเลขที่สองค่ะ เป็นห้องแรกเลย
ดูห้องของเรากันห้องของเอเบอร์สาม
เบอร์ห้าหกครับ
เบอร์ห้าหก
นี่
นี่นะคะนี่ของ เอ นะคะแล้วเราน้องโป้งอยู่ห้องไหนเอ่ย
ห้องเบอร์เจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปดนะคะเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวเรานี่คือความพิเศษของตู้นอนชั้นหนึ่งนะคะตู้นอนชั้นหนึ่งแล้วมันจะมีตรงนี้ นี่
เข้ามาแล้วครับเข้ามา
นี่ค่ะ อ่าสองห้องนี้มันค่ะสองห้องนี้มันจะเปิดถึงกันได้นะคะ นี่คือ
ก็จะมีน้ำให้สองขวดมีที่ชาร์จแบตให้
อันนี้เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะ
ห้องน้ำนี่ก็จะเป็นแบบ อ่านั่งได้ แล้วก็ มีที่อาบน้ำให้ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเอจะจะมาอาบน้ำนะคะเมื่อถึงก่อนถึงตรังนะคะ แล้วก็มี ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งเป็นห้องสุขาแต่จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะจะเป็นแบบ ที่นั่ง ก็มีอ่างล้างมือ เนาะแต่จะไม่มีที่อาบน้ำเนาะ เตียงให้แล้วนะคะนี่เองเหมามาเอก็ไม่ปูข้างบนนะคะ ก็จะข้างล่าง เตียงข้างล่าง พอฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมากางเตียงนอนให้เรานะคะเตียงบนและเตียงล่างแต่ถ้าเราจะ ยังไม่ให้กางก็ไปเรียกเขาก็ได้นะคะตอนที่เราจะนอนแล้วก็จะมาเก็บในตอนเช้านะคะ เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่เลยสถานีรถไฟจันดีของทาง ทางนครศรีมาแล้วนะคะ ก็ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บเตียงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อีกสถานี อีกสองสถานีก็จะถึงตรังนะคะ ดีเลย์ตอนนี้ก็สิบเก้านาทีนะคะ ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่รู้รถไฟจะทำเวลาถึงสถานีได้ได้ได้อีกอีกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เขาก็มาเก็บเตียงเรียบร้อยละห้องนี้ เราก็จะเปิดห้องทะลุกันอยู่ห้องนี้นะคะ ห้องนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอาบน้ำเรียบร้อยแล้วสถานีรถไฟตรังไม่ได้เป็นสถานีรถไฟสุดทางของเมืองตรังนะคะ จะมีอีกทีกันตรังเดี๋ยวจะมีคลิปที่เอจะพาไปดูสถานีรถไฟกันตรัง เป็นสถานีรถไฟที่ติดทะเลอันดามันแห่งเดียวนะคะ
ถึงตรังแล้วค่ะล่าช้าไป สิบเก้า นาที
ไม่เป็นไรเลย
นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คนะคะ ถ้าใครมาแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกที่สถานีรถไฟตรังค่ะ
มาเที่ยวตรังด้วยรถไฟตู้นอนชั้นหนึ่งขบวนที่ แปดสิบสาม สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ